พ่อแม่พี่น้องว่าน้องปลาเข็ง มื้อนี้สิมาสาธิตให้เบิ่งเลยครับ ตักหมากแดง มื้อฝนตกสภาพเป็นจั่งใดครับ
ฟ้าฝน
ส่องใส่ทีละคนเนี่ย
มีแต่ผู้รอ
เบิ่งสุดการทำงานเลยครับ
เบิ่งสุดการแต่งตัวทำงานรถบัสนี่
นี่ครับการแต่งตัวมื้อฝนตก
ฝนก็ตก
ยุงสิ
อากาศนี่เกือบติดลบแล้วล่ะครับมื้อนี้
หนาว
หนาวบ่
พ่อแม่พี่น้องหนาว
หนาวบ่ หนาวเลยครับเบิ่งสูตรแต่ละคนโลด เบิ่งสูตรแต่ละคนหนาวบ่ครับ
หนาวหลาย ฝนตกหนาว
หนาว
เย็น
เจอมันลำบากคักพี่น้องเบิ่งโลดแต่ละคน
เย็นมาได้ก็ต้องลุย
มองพวกตักบอกเพิ่นเบิ่งผู้ตักนะบัด
นี่ครับหม่องตักนี่หม่องนี่เด้อหม่องตักได้ไปสาธิตให้เบิ่ง นี่แหละครับมื้อฝนตก
แดงนี่บักแดง
นี่ครับ นี่นี่
แดงเบิ่งนี่
นี่ครับ
หาเรียกบอกที่ละเงินแสนเนี่ย
แดง <laughs> ไปคุยหลายโถ <laughs> นี่ครับ ตักนี่แหละลำบากคักปานใดตักมาเก็บผลไม้อยู่สวีเดนมื้อฝนตก อากาศ6องศา7องศาครับนี่ นี่ครับยายสาธิตให้เพิ่นเบิ่งดู
ขามึงไหนล่ะที่
<laughs> มีบ่นั่นแดงจึ่งครึ่งอยู่นี่นี่ครับ
ขายอยู่เย็น
นี่เบิ่งหัวหน้าทีมเพิ่นสิสาธิตให้เบิ่งนี่ พี่พี่พี่ พี่ นี่นี่ครับนี่นี่นี่หมากแดงนี่หมากแดง ตีใส่ถัง ตีใส่ถังจังซี่ครับคือกันล่ะครับตักหมากดำแต่ว่ามื้อนี้อยากลำบากคักเนี่ยมันฝนตกนำ
ฝนตกมาได้ก็อดทนเอา หาเงิน เนี่ย
นี่ครับบรรยากาศ หุ่นสองสามคนหนึ่งบ่อยากลงหอดรถ ฝนก็รินมาอีกแล้ว โอ้ยหนาวพี่น้องหนาว นี่ครับสภาพนี่ละสภาพคนมาสวีเดน นั่นครับ พ่อใหญ่นี่เราทำท่าแต่งตัวซื้อที่เราวันนี้จากรถเนี่ย
โอ้ย
เป็นไงพ่อใหญ่ เป็นไงครับมื้อนี้
หนาวอยู่หนาวอยู่
หนาวอยู่บ่
ฝนตก ฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง
เบิ่งสภาพ ใส่ทอดถุงดำ นี่ครับสภาพ เอาจับให้เนี่ย
เก็บของใส่รถก่อน
จับให้ข้าวเดียว เอา
ลุงไปหลายก็มันหยาหยา
โอเคนะครับ เดี๋ยวเอาพ่อคร่าวๆกันครับจะให้เบิ่งมื้อฝนตกฝากติดตามช่องน้ำมาด้วยครับ สวัสดีครับ
เท่าไหร่ล่ะ
แรงอัพลงเลย